วินโยนามะ พุทธศาสนัสสะ อายุวินเยทิเต พุทธศาสนัง ทิตตังโหติ ขึ้นชื่อว่าพระวินัยเป็นอายุพระพุทธศาสนา เมื่อพระวินัยตั้งอยู่พระพุทธ ศาสนาก็ ชื่อว่าตั้งอยู่ ก็ขอความสุขความเจริญความมั่งมีสีสุข จงบังเกิดในจิตในใจแด่ทุกท่านที่ กำลังสลับรับฟังหรือว่าใครที่จะฟังธรรมหรือว่าใครที่จะ ปฏิบัติธรรม นำสิ่งดีๆเข้าสู่จิตสู่ใจ สำหรับวันนี้ก็เป็นวัน ตรงกับคืนวันที่ วันจันทร์ที่ 20 เดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2566 หรือว่า 2023 ซึ่งกับตรงกับ ขึ้น1ค่ำ เดือน 4 ปีเถาะนั่นเอง วันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่อาตมาภาพจะได้มีโอกาสได้เจริญกุศลอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะได้โอกาสกล่าวธรรมกล่าววินัยหรือว่าปรารภธรรมปรารภวินัยสิ่งละอันพละน้อย เรื่องเกี่ยวกับวินัยที่อาตมาได้มาพูดคุย กับทุกท่านหลายๆครั้งนะ ครั้งก่อนก็ น่าจะคุยในเรื่องของ เนื้อที่ควรฉันและไม่ควรฉันก็ได้พูดคุยไปแล้วในบางส่วนที่พระพุทธเจ้าทรง อนุญาต แล้วก็ได้ทรง ห้าม แล้วก็เนื้อโดยกี่ส่วนที่พระพุทธเจ้านี่ทรงห้ามไม่ให้ภิกษุ ฉันและก็มีกี่ชนิดมีกี่อย่างที่ พระพุทธองค์ไม่ทรงอนุญาตท่านก็มีหลายเหตุ สิ่งหลายอย่างอาตมาก็ที่อธิบายไปแล้วเรื่องที่มาที่ไป วันนี้ก็ จะไม่คุยต่อในเรื่องของสาระแก่นสารหรือว่าสาระแก่นธรรมสาระแก่นวินัย ที่ ก็เรียกว่าวินัยพระน่ารู้คู่หมู่โยมที่ในหนังสือที่อาตมาได้ พูดไปแล้วว่า ของวัดเขาสนามชัยนี่ที่อยู่ อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบนี่ท่านเรียบเรียงไว้ ก็น่าฟังน่าศึกษานะคุณโยม ไปแล้วเนี่ยอาตมาก็ได้พูดไปหลายสิ่งหลายอย่างแล้วนะ ในเรื่องของ สิ่งต่างๆเนี่ยที่ได้พูดคุยไป ก็คุยไปแล้วหลายสิ่งหลายอย่างที่ใครติดตามแต่ละคลิปนี่ที่อาตมาทำมา ก็คงจะพอเข้าอกเข้าใจอยู่ วันนี้เราก็จะมาคุยกันต่อ ในเรื่องของ ที่ท่านฉันเนื้อทีนี้เราก็จะมาฟังว่า เนื้อที่พระพุทธเจ้านี่ได้ทรงห้ามภิกษุ ฉันในกี่ส่วน แล้วก็ส่วนที่พระพุทธเจ้าได้ทรงอนุญาตและเนื้อสัตว์อะไรบ้างที่ท่าน ไม่ได้ให้ฉันก็ได้พูดไปแล้วใน ครั้งก่อนนะแล้ววันนี้เราก็จะมาคุยกันในเรื่องหัวข้อที่ พระรับและฉันอาหารดิบได้ไหม บางทีก็จะเห็น หลายสิ่งหลายอย่างนี่ก็เห็น ลาบก้อย <laughs> ลาบก้อยคนอีสานเนี่ยบางที่นี่ก็เอานำเนื้อนี่ มาถวายพระ แต่ตรงนี้เนี่ย ก็ประเด็นที่บอกว่าพระ รับและฉันอาหารดิบได้ไหม รับนะแล้วก็ทำเองได้ไหมฉันได้ไหมเนี่ย เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องตรงนี้นะ พระรับและฉันอาหารดิบ ได้หรือไม่ หัวข้อนี้นะ แล้วท่านก็ตอบว่า อาหารดิบนี่ก็คืออาหารที่ไม่สุกด้วยไฟเช่นลาบเลือดและกุ้งเต้น เป็นต้นนี่ อาหารที่สุกดิบๆเนี่ยเช่นหอยแครงลวกและน้ำตกเป็นต้น เมื่อพูดถึงอาหารดิบที่ชอบกิน ก็จะน้ำลายไหลเนี่ยไม่ว่าใครเนาะ เขาพูดกันว่าอาหารดิบมีวิตามินสูงรสชาติดีอร่อยแซ่บหวาน โดยเฉพาะเนื้อดิบๆนี่หั่นสดๆนี่ จิ้มกับน้ำพริกทรงเครื่องนี่ บางท้องถิ่นนี่เวลาฆ่าวัวหรือควายนี่แล้ว เขาจะหั่นเนื้อดิบๆนี่สดๆพร้อมเครื่องในเนี่ย เช่นตับไตไส้ปอด คลุกเคล้ากับน้ำจิ้มทรงเครื่อง กินกัน ตรงนั้นเสียก่อน ต่อจากนั้นเนี่ย ค่อยแบ่งปันกัน กินกันข้างๆตรง ที่ฆ่าสัตว์เลยนะ เอาไปทำลาบดิบเนี่ยลาบเลือดลู่น้ำตกซกเล็ก ก่อนกินก็ แบ่งไปถวายพระที่วัดนี่ พระฉันเสร็จแล้วบอกว่าอร่อยมากอร่อยมากๆเนี่ยติดใจในรสชาติของลาบเลือดนั้น พอนึกอยากขึ้นมาก็ให้โยมนี่ บ้างนี่ให้สามเณรบ้างไปซื้อเนื้อดิบปลาดิบมาทำลาบดิบก้อยดิบให้ฉันอีก บางครั้งโยมฆ่าวัวหรือควายเนี่ยก็มักจะแบ่งเนื้อวัว เนื้อควายดิบๆนี่ ให้วัดส่วนหนึ่งเสมอเพราะเห็นว่าพระชอบฉันเหมือนกัน อาหารดิบที่โยมชอบถวายเนี่ยพระตามท้อง ถิ่นต่างๆเนี่ยเช่นลาบก้อยปลาดิบเนื้อดิบ ลาบเลือดลู่น้ำตกซกเล็กกุ้งเต้น ก้อยไข่มดแดง แหนมดิบหอยแครงลวก หอยแดง หอยดอง ปลาร้าปูดองปูเค็มปลาจ่อม ปลาส้มน้ำพริกปลาร้าสับ และน้ำพริกกะปิเป็นต้นนี่ อาหารดิบเหล่านี้นี่เป็นอาหารที่โยมชอบกินกัน และชอบถวายพระ เป็นโยมจะกินอะไรก็ได้อย่างมากก็เป็นโรคพยาธิใบไม้ในตับ แต่พระจะฉันอะไรควรพิจารณาโดยใคร่ครวญถึงความเหมาะสมของศีลเสียก่อนว่า ควรหรือไม่ควรต่อพระวินัย พระจะรับประเคนปลาดิบเนื้อดิบและฉันปลาดิบ เนื้อดิบไม่ได้ รวมทั้ง อาหารสุกๆดิบๆก็ไม่ได้เช่นเดียวกัน ผิดต่อพระวินัย ต้องอาบัติทุกกฎ ในเรื่องนี้รับประเคนเนื้อดิบ นี้เนี่ยแม้พระพุทธองค์ไม่ได้ปรับอาบัติไว้โดยตรงแต่ก็พอจะรู้ความเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมได้ตามหลักฐานนี้ นะท่านก็อ้างอิงหลักฐานมา อันหนึ่งภิกษุพึงเว้นจากการรับเนื้อดิบนะ นี่มันมีนะ ท่านบอกอันหนึ่งภิกษุเว้นจากขาดจากการรับเนื้อดิบนะ เมื่อภิกษุเห็นเนื้อดิบที่เป็นเดน ของเหลือกิน แห่งสีหะเป็นต้นนี่ จึงคิดว่าเราจะเอาไปให้แก่สามเณร รับประเคน ก็ตาม ไม่รับประเคนก็ตามนำไปให้ก็ควรอยู่ ถ้าอาจชำระวิตกให้หมดจดได้ คือความคิดว่านำมาเพื่อตนเองเนี่ย แม้จะขบฉันอาหารที่ได้จากเนื้อเป็นเดนแห่งสีหะ เป็นต้นนั้นก็ควร ไม่ต้องโทษอาบัติเพราะรับประเคนเนื้อดิบเป็นปัจจัยและไม่ต้อง เป็นอุคคหิตเป็นปัจจัยนะรับเนื้อดิบนะ ท่านก็เนี่ยยก ตรงนี้ขึ้นมาอันหนึ่ง ภิกษุพึงเว้นขาดจากการรับเนื้อดิบท่านไม่ให้รับในเมื่อรับไม่ได้เนี่ยเรื่องฉันนี่ก็ ไม่ให้ฉัน แล้วก็จะรู้ว่าพระ ฉันเนื้อดิบนี่ไม่ได้ขนาดรับนี่ก็ไม่ได้นั่นท่านก็บอกว่ามีอาบัติทุกกฎนะอาหารที่สุกๆดิบๆเราจะไปกินจะฉันอะไรก็ไม่ได้เราต้องคำนึงถึง ความเป็นศีลความเป็นพระความเป็นสมณะของเราเนี่ยนี่ท่านบอกตามนี้นะ ที่อาตมาพูดเนี่ย ในหนังสือเล่มนี้นะก็ลองพิจารณาดูแล้วกัน ภิกษุเห็นเนื้อดิบเนี่ยที่เป็นเดนเนี่ยท่านบอกว่า ของที่เหลือเนี่ยเนื้อดิบที่เป็นเดนอยู่เนี่ยแห่งสีหะเป็นต้นเนี่ยจึงคิดว่าเราจะเอาไปให้สามเณร รับประเคนก็ตาม ไม่ รับประเคนก็ตาม นำมาให้ก็ควรอยู่นำมาให้สามเณรนี่ควรอยู่นะ ถ้าอาจชำระวิตกให้หมดจดได้ก็คือไม่กังวลในเรื่องของคิดว่า นำมาเพื่อตนนี่นำมาถือมาเพื่อตนเองเนี่ย ท่านบอกว่าชำระคือความกังวลของความสงสัยนั่นแหละให้หมดว่า เรานี่ได้นำมาเพื่อตนหรือเปล่าเนี่ย ก็อย่างเงี้ยแม้จะขบฉันอาหารที่ได้จากเนื้อ เป็นเดนสีหะเป็นต้นนั้นก็ควรแต่ถ้าชำระวิตกไม่เกิดความสงสัยนะก็ฉันได้ในที่ ถือเอาเนื้อมาเองนะ แม้จะขบฉันที่ได้จากเนื้อแห่งแดนศีรษะนั้นเป็นต้นก็ควร ไม่ต้องโทษ อาบัติเพราะรับประเคนเนื้อดิบเป็นปัจจัย เราใส่ใจว่าจะเอาไปเหมือนกับผลไม้อะไรใส่ใจจะเอาไปให้คนอื่นหรือว่าใส่ใจให้เนียนหรือว่าเขาเอามาปุ๊บเขาไม่ทำแล้วก็ ถวายเราเนี่ย แต่ก็พยายามอย่าให้เป็นเนื้อดิบให้เขาทำให้สุกแล้วกัน ก็ถ้าไม่เกิดความระแวงสงสัยหรือว่าชำระวิตกตรงนั้นได้ก็รับและก็ฉันได้ไม่เป็นอาบัติแล้วก็ไม่มีโทษนะ แล้วก็ไม่ต้อง รับไปว่า พอรับประเคนเนื้อดิบเป็นปัจจัยแล้วไม่ต้องโทษเพราะอุคหิต เป็นปัจจัยเนี่ย พระผู้มีพระภาคเจ้านี่ทรงอนุญาตการรับประเคนเนื้อดิบไว้เพื่อประโยชน์แก่ตนเองในเพราะอาพาธเช่นนั้นว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนะ เราอนุญาตเนื้อดิบเนื้อสดใน เพราะอาพาธอันเกิดแต่ อมนุษย์เข้าสิงและทรงห้ามไว้โดยสามัญว่าภิกษุย่อมเป็นผู้งดเว้นจากการรับประเคนเนื้อดิบแม้โดยแท้เนี่ย ท่านก็อย่างเนื้อความนี้ท่านก็บอกว่าทรงอนุญาตรับประเคนเนื้อดิบไว้เพื่อประโยชน์แก่ตนในเพราะอาพาธนี่ถ้าพระอาพาธเนี่ย ต้องการเลือดเนี่ยสามารถที่จะฉันได้แล้วก็รับได้ในกรณีอาพาธนะดูก่อนภิกษุทั้งหลายเนี่ยเราอนุญาตเนื้อดิบเนื้อสดในเฉพาะอาพาธอันเกิดแต่ อมนุษย์เข้าสิงและทรง ห้ามไว้โดยสามัญว่าภิกษุย่อมเป็นผู้งดเว้นจากการรับประเคนเนื้อดิบแม้โดยแท้เนี่ย เพื่อเป็น ไข้นะ แล้วก็โดนอมนะ โดนอมนุษย์นี่เข้าสิงพวกอมนุษย์ก็พวก ผีพวกอะไรนี่แหละมั้ง นะ มันบอกว่ารับได้ในกรณีนี้กาพาธเนี่ย เมื่อมันเข้าสิงเพื่อ กินเพื่อฉันเนี่ยบางที อมนุษย์นี่เขาก็กินของคงของคาวนะชอบกินเนื้อดงดิบๆชอบกินดงกินเลือดเนี่ยแต่ถ้าพระอาพาธ พระนี่อาพาธ เป็นเพื่อจะรักษาเนี่ยก็ท่านก็ทรงอนุญาตนะได้ไม่เป็นอาบัตินะในกรณีนี้นะ พระอมรา ภิรักขิตเถระนี่ผู้รจนาคัมภีร์สัตต บัน สัปตปัน ปพับสิกขา นี่ และบุพ สิกขวันนานี่ ได้กล่าวถึงเรื่องการรับเนื้อดิบปลาดิบและการฉันเนื้อดิบปลาดิบไว้ใน มังสกถาว่า ภิกษุนี่อย่ารับเนื้อดิบเนี่ยและปลาดิบอย่าฉันเนื้อดิบและปลาดิบ ถ้ารับถ้าฉันต้อง ทุกกฎ ด้วยอรรถกถาจารย์เนี่ยท่านอาศัยคำในพระสูตรว่า อมักกมังเนี่ยสัปปติ ปฏิขหนาเนี่ย ก็คืองดเว้นจากการรับเนื้อดิบและอาศัยพุทธานุญาตว่า อนุชานามิ ภิกขเว เปปิวิตังเนี่ย อามะกะโลหิตังเนี่ย ดังนี้นี่ห้ามไว้ว่า เนื้อควรในพระสูตรและ พระพุทธานุญาตว่าภิกษุย่อมเป็นผู้เว้นจากการรับเนื้อดิบ ว่าเราเป็น ตถาคตอนุญาตให้ภิกษุผู้ถูกอมนุษย์เข้าสิงกายเนี่ยฉันเนื้อดิบได้ ดื่มเลือดสดได้เพราะอาศัยคำทั้งสองนี้ อาบัตินี้ชื่อว่า บาลี มุตตกะทุกกฎ ทุพพสิทธิ สิกขา วันนาเนี่ย ยกเว้นเฉพาะภิกษุผู้อาพาธ ผีเข้าสิงฉันเนื้อ ดิบ ดื่มเลือดสดๆได้ไม่ต้องอาบัติทุกกฎสมดังพุทธดำรัสตรัสไว้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายอนุญาตเนื้อดิบเลือดสดในเพราะอาพาธ เกิดแต่ผีเข้าเนี่ยให้เราอย่างนี้ได้พระอาพาธแล้วก็ผีเข้าสิงนะ ฉันเนื้อทรงเนื้อสดฉันเนื้อดงเนื้อดิบแล้วก็เลือดสดได้นะ ถ้าเป็นพระรู้ว่าเป็นอาหารดิบก็ให้โยมทำให้สมควรเสียก่อน คือเอาไปทำให้สุกด้วยไฟ ก็จะได้ไม่มีโทษทางพระวินัยและไม่เป็นโรคอันเกิดจากอาหารสุกๆดิบๆนั้นด้วยทางที่ดีโยมควรถวายอาหารที่สุกแล้วเท่านั้นแก่พระ การถวายอาหารสุกนั้น พระฉันไม่ต้องอาบัติโยมก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ช่วยพระได้รักษาพระวินัยได้อย่างเคร่งครัดการถวายทานก็จะได้กุศลผลบุญเพิ่มพูนเป็นทวีคูณ เพราะควรจะแนะนำสิ่งที่ถูก ควรแก่ญาติโยมไม่ใช่อนุโลมตามญาติโยมอย่างเดียว เป็นธรรมดาของญาติโยมที่ไม่รู้ว่าอะไรผิดอะไรถูกโยมกินอะไรเห็นว่าอะไร ก็มักจะนำอาหารนั้นมาถวายพระเพราะเข้าใจผิดคิดว่าจะได้บุญมากนั่นเองเนี่ย ท่านก็ เราได้ฟังแล้วก็ว่า อาหารเนี่ย ที่เป็นเนื้อดงเนื้อดิบอะไรเงี้ยพระเนี่ย จะต้อง พิจารณานะไม่ใช่ว่าเอาตามโยมโยมเนี่ยเขาไม่มี ถ้าจะมองว่าพระเราเนี่ยต้อง พินิจพิจารณาว่าสิ่งไหนที่มันขัดศีลขัดธรรมเนี่ย ที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้นี่เราต้อง อย่าไปกระทำตรงนั้นนะอย่าไปล่วงละเมิดตรงนั้น ว่า เราเนี่ยต้องคำนึงถึงศีล ของเราเนี่ย เราอย่าไปคอยตามญาติโยม ถ้าเรา เป็นพระสงฆ์องค์พระเจ้าแล้ว เราไม่รู้จักเรื่องวินัยก็ยากที่จะพูดนะ ยากที่จะพูดยากที่จะกล่าว ว่าการฉันเนื้อดิบเนี่ยการรับเนื้อดิบนี่เมื่อพระพุทธเจ้าทรงเล็งเห็นประโยชน์ตรงนี้เนี่ยเราก็พยายามรักษาวินัยไว้อย่าให้ไปรับแล้วกันทำยังไงก็อาหารก็ให้สุกแล้วก็โยมที่ นำมาถวายเนี่ยถ้าเราศึกษาแล้วก็พยายามทำให้สุกละกัน ทำให้สุกเพื่อให้พระได้รักษาวินัยให้ทรงไว้ซึ่งวินัยเนี่ย ถ้าโยมช่วยมีส่วนได้ช่วยได้พระให้รักษาวินัยพระก็จะทำศีลให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ ทำตัวเองให้มีคุณมีค่าเนี่ยบุญกุศลก็เกิดมากมายกับพระ แล้วก็โยมก็ได้บุญเพิ่มพูนมหาศาลอันนี้ก็พูดถึงว่าในประโยชน์ของพระ อีกส่วนหนึ่งในประโยชน์ของโยมอีกส่วนหนึ่งมันมีประโยชน์ทั้งสองส่วนนะถ้าเราพูดถึงนะในการที่เรารักษาวินัยเนี่ยลองวิเคราะห์ดูนะ ลองวิเคราะห์ดูทั้งฝ่ายฆราวาสญาติโยมทั้งฝ่ายของภิกษุสงฆ์เนี่ย หนึ่งเราเป็นผู้ปฏิบัติตรงเป็นผู้ปฏิบัติจริงตามธรรมตามวินัยที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ สอง เราก็ไม่ล่วงละเมิด สิกขาบทที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติไว้ สามเราก็รักษาศีล ศีลเรานี่ก็ได้บริสุทธิ์บริบูรณ์ ศีลดีทีนี้โยมมาทำบุญเนี่ยก็ได้บุญเนื้อได้บุญนิดๆมันมีประโยชน์ทั้งสองฝ่าย ที่ทั้งโยมแล้วก็ ภิกษุเราเนี่ยต้องศึกษาให้เข้าใจเรื่องวินัยอย่างถ่องแท้ แล้วก็ปฏิบัติข้อวัดปฏิบัติที่พระพุทธเจ้านี่ทรงบัญญัติไว้ เนี่ยประโยชน์ของการศึกษาวินัยเนี่ยโดยส่วนมากแล้ว จะเห็นได้ว่าพระภิกษุทุกวันนี้อาตมาก็ไม่ได้ว่าไปจับจ้วงบุคคลใดนะอันนี้ก็พูดตามธรรมตามวินัย ว่าพระพุทธองค์บัญญัติอย่างนี้ เราก็ต้องเอาอย่างนี้เนี่ย เราจะไป ทำตามอำเภอใจก็ไม่ได้ พระพุทธองค์บัญญัติไว้แล้วเนี่ยยิ่งเรามาเป็นกุลบุตรของพระพุทธองค์เนี่ยเราต้องช่วยกันรักษาจลงไว้ซึ่งธรรมซึ่งวินัยของพระพุทธองค์ ถ้าเราศึกษาแล้วว่า พระพุทธองค์นี่ก็จะได้ ธรรมและวินัยนี่ มาสั่งสอนเราพระพุทธองค์ แทบ เหน็ดเหนื่อยมากมายมหาศาล เราเป็นลูกพระพุทธเจ้าเนี่ยเหมือนกับพ่อสั่งอะไรทำอะไรเนี่ย เราต้อง รู้จักนะเราต้องรู้จักนะแล้วก็โยมเนี่ย ก็ต้องศึกษา เพื่อผลประโยชน์ของโยมเอง โยมก็ต้องช่วยดูแลรักษาสิ่งไหนที่มันทำแล้วขัดศีลขัดวินัยนี่ โยม คนไหนที่สามารถที่จะทำได้เนี่ยก็เสียสละ เวลาอันมีคุณมีค่าเนี่ยมาช่วยพระท่านหน่อยมาดูแลท่านหน่อยเนี่ย ในการทำบุญทำทานเนี่ยถ้าโยมปรารถนาบุญนะอยากได้บุญแล้วก็ต้องทำพระภิกษุสงฆ์นี่ให้เป็นเนื้อนาบุญให้ได้ ให้ช่วยท่านรักษาศีลให้ได้ สิ่งไหนที่มันขัดศีลขัดธรรมท่านก็อย่าไปส่งเสริมท่าน ไปบางที่บาง แห่งเนี่ยนะบางทีโยมก็ อาตมาก็ไม่ไปโทษทั้งสองฝ่ายนะมันก็ตบมือก็ข้างเดียวไม่ดังหรอก ก็ดูทั้งสองฝ่ายเนี่ยทั้งฝ่ายพระเราทั้งฝ่ายโยมเราบางที่ก็เอาข้าวอะไรมาให้กินบางที่นี่พระก็ไม่ได้ศึกษา โยมก็ไม่ได้เข้าใจ บางทียิ่งคนเป็นพ่อเป็นแม่ที่บวชเข้ามาใหม่ๆนี่นะกลัวโรคอดกลัวโรคหิว บางครั้งบางคราคุณโยมต้องพิจารณานะว่าอย่างพระบวชมาได้วันสองวันเนี่ย บางคนก็กลัวโรคหิวแต่ถามว่ามันเป็นอาบัติถ้าทำบ่อยๆเป็นอาจินกรรมเนี่ยตกนรกนะ เอาข้าวยงข้าวเย็นส่งเสริมให้พระ ทำผิดวินัยแล้วก็พระก็ต้องรู้ตัวนะครับว่าสิ่งที่ไหนที่เราทำได้สิ่งไหนที่เราทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องของการรับนะเนื้อดงเนื้อดิบนี่ก็เห็นมาเยอะหนึ่งเนี่ยถ้าเราไม่รับหนึ่งเราได้รักษาวินัย สองได้ทำตามวินัย สามศีลเราก็บริสุทธิ์สี่ บุญที่เกิดจากตัวเรานี่ที่เราบริโภคอาหารของญาติของโยมนี่ก็คุ้มค่าต่อการ สักการะบูชาเรานะ มันมีแต่ประโยชน์แล้วโยมเนี่ยเขาทำบุญกับเราหรือว่าโยมเนี่ยก็จะได้บุญเนื้อเนื้อเพิ่มทวีคูณขึ้นมันมีแต่ประโยชน์กับประโยชน์นะถ้าเราศึกษาเรื่องวินัยเพราะฉะนั้นในเรื่องเนื้อดิบเนี่ยพระพุทธเจ้าว่ายังไงก็ว่าอย่างนั้นแหละ ในเรื่องของ วินัยเนี่ยต้องทรงไว้ต้องรักษาไว้นะให้สูญหายไม่ได้นะเพราะฉะนั้นก็คงว่าสิ่งละอันพันละน้อยแล้วกันมาพูดคุยเรื่องธรรมเรื่องวินัย ในวันนี้ก็คงจะ พอรู้เรื่องเดี๋ยวดึกไป3 ทุ่ม 4 ทุ่มแล้ว ดึกไปเดี๋ยวก็ เวลาจะเยอะอาตมาก็จะได้พักผ่อนอ้าวก็มีโอกาสมีอะไรก็คงจะได้มาคุยกัน ต่อเรื่อยๆเรื่อง ธรรมเรื่องวินัยปรารภธรรมปรารภวินัยนะเป็นพระก็ไม่มีอะไรนะคุยเรื่องธรรมเรื่องวินัย ตายเพราะธรรมดีกว่าช้ำเพราะเธอ <laughs> อยู่ ในวินัยเป็นพระก็ต้องคุยเรื่องธรรมเรื่องวินัยออกเรื่องอื่นก็ไม่สมควรเนาะ ถ้ามีโอกาสก็จงได้มีคุยกันอยู่เรื่อยๆคิดว่าวันนี้ที่นำมาพูดนำมากล่าวคงเป็นประโยชน์ทั้ง สองฝ่ายให้กับเรา ให้เราไปเพ่งพิจารณาเพราะว่า ผู้พูดนี้ก็เป็นได้แค่คนชี้แนะแนวทางคนไหนที่เห็นประโยชน์เห็นความสำคัญ ก็นำไปพฤติปฏิบัติแล้วก็จะเกิดประโยชน์แก่บุคคลคนนั้นเอง สุดท้ายท้ายสุดนี้ก็ไม่มีสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ทุกท่านได้มีความสุขความเจริญทั้งฝ่ายพระทั้งฝ่ายโยม ฝ่ายพระก็ขอให้ เจริญในธรรมวินัยฝ่ายญาติโยมหวังสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาจงทุกท่านทุกประการเทอญเจริญธรรม